แจ้งเรื่องผ่านเพจเรื่องนี้แจ้งมาจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ร่วมกับองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยสสท.หรือว่าไทย PBS นะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายช่วยกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันผู้สูงอายุสากลพ.ศ. 2566 ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับโดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมมินิเวิร์กช็อปออกแบบ I have a dream talk 4 เมืองดีต่อใจวัยเกษียณนะครับพร้อมกับเปิดเวทีสาธารณะเมืองดีต่อใจวัยเกษียณโดยมีผอ.พรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสส.นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสสส.ผอ.สมเกียรติจันทรศรีมาผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายและการมีส่วนร่วมสาธารณะสสท.นะครับมีอธิบดีแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุและนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ประธานสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยร่วมเสวนาขับเคลื่อนการดำเนินการชุมชนเมืองท้องถิ่นให้ผู้สูงอายุและก่อนวัยสูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี 4 มิติก็คือสุขภาพเศรษฐกิจสังคมและสภาพแวดล้อมครับผู้อำนวยการสำนักงานสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสส.บอกนะครับว่าสถานการณ์ของผู้สูงอายุในประเทศไทยปี 2565 มีผู้สูงอายุจำนวน 12.69 ล้านคนช่วงอายุระหว่าง 60-69 ปีอยู่คนเดียว 12.0% นะครับและอีก 21.1% อยู่ลำพังกับคู่สมรสทั้งสองกลุ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีความเปราะบางต่อปัญหาต่างๆนะครับทั้งปัญหาเรื่องของสุขภาพโรคไม่ติดต่อมีรายได้น้อยต้องอาศัยเบี้ยยังชีพขาดพื้นที่หรือโอกาสทำกิจกรรมจากอุปสรรคการเดินทางรวมถึงที่อยู่อาศัยไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตอย่างสะดวกและปลอดภัยโดยปัญหาเหล่านี้เกิดจากการขาดการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ช่วงก่อนวัยสูงอายุและระบบการรองรับสังคมสูงอายุที่ไม่เพียงพอครับ
สสส.เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะที่มีการสนับสนุนโครงการกิจกรรมต่างๆกับภาคประชาสังคมแล้วก็ภาควิชาการในการเคลื่อนเรื่องการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงวัยทั้งในส่วนของการเตรียมพร้อมเชิงระบบแล้วก็ตัวบุคคลนะคะการเตรียมความพร้อมเชิงระบบเนี่ยสสส.สนับสนุนโครงการจำนวนมากที่เป็นงานวิชาการในส่วนที่เรียกว่าสังคมไทยยังขาดความรู้ในแต่ละส่วนนะคะทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สุขภาพสภาพแวดล้อมด้วยค่ะตัวอย่างของงานที่สสส.สนับสนุนเนี่ยก็เช่นเรื่องการออกแบบเพื่อทุกคนเพราะผู้สูงอายุเนี่ยพลัดตกหกล้มเป็นเหตุให้เป็นผู้สูงอายุติดเตียงหรือว่าบาดเจ็บจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นการสนับสนุนไปที่ศูนย์การออกแบบเพื่อทุกคน Universal Design Center ก็จะเป็นโครงการหนึ่งที่สสส.สนับสนุน มหาวิทยาลัย 12 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ ในการปรับสภาพแวดล้อมให้กับประชาชนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวทำให้บ้านนั้นปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุมากขึ้น
ผอ.พรณียังระบุด้วยนะครับว่าสสส.และภาคีเครือข่ายคาดหวังว่าระบบการรองรับผู้สูงอายุภายใต้นโยบายของรัฐเกิดเป็นรูปธรรมได้จริงและงานเมืองดีต่อใจวัยเกษียณในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆก้าวเข้าไปสู่ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปครับ